เริ่มครับ สีแดงโกเมนครับมาณดินแดนแห่งหนึ่ง โอ้โหอันนี้น้องซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ พันกว่าบาท
โอ้โหอันนี้200 <laughs> อันนี้200ซื้อในลาซาด้า
เอามาตั้งขายขาย
อ๋อ แต่พี่เพิ่งจะใช้มาพอสมควรนะเนี่ย อุ้ยมาแบบเป็นธีมฮาโลวีนเลยอ่ะ น่ากลัว อุ้ยดูหลอนน่ะ ดูหลอนมากเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยขนลุกอ่ะ
มีคน
เออ น่ากลัว สงสารไอซ์ <laughs> สงสารไอซ์ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> บอก โหหนูเมื่อยอ่ะ <laughs> หนูเมื่อยมากเลยอ่ะ คือถ้ายกคนนี้ได้แล้วคงเป็นอะไรที่แบบเราเสร็จแล้วอะ โอ้โฮ นี่ถ้าน้ำหนักตัว คนแบกกับคนที่อุ้มนะ นี่โอ้โฮไม่อยากจะคิดสภาพตอนหลังเลยอะว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ผมขออนุญาตขยับไปนิดหนึ่งนะ บอก เดี๋ยวนะเขาบอกว่าหนูเหนื่อยมากเลยอะ จริง สงสารว่ะสงสารน้องเดติกามากเลยอะ หัวไหล่ ขา ไม่ให้หัวไหล่ตูดนะครับ <chuckles> ผมจำได้ไอ้เพลงเนี้ย ตอนอยู่อะ เพลงเนี้ยก็มีน้องก็เคยใช้อยู่ แต่นานๆทีจะกลับมาใช้เป็นประจำ เพราะว่า มีการถ้าจำไม่ผิด เป็นเพลงที่น่าจะได้ยินตามไปแรกเลยอะ โอ้โฮกลองแม่งอย่างเดือดเลยอะ โอ้โฮ โอ้โฮ อุ๊ย ผมนึกว่า ไทยแลนด์ Got Talent นะเนี่ย ยิ่งกว่าเป็นผีอีกอะ โอ้โฮถ้าทำแบบนี้ได้นี่แม่งโอ้โฮ 100 ล้านวิวเลย <chuckles> เวลาผ่านไป5 นาทีครับ โอ้ยน่ากลัวจังเลย ทำไมโอ้โฮ เจอินทาเหรอ มียันด้วย โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย ดินแดนผีเหรอเนี่ย อุ้ย น่ากลัว ที่ปักอยู่เนี่ยก็คือ เคยได้ยินว่าที่แบบว่าคนตายอ่ะเขาจะฝังศพไว้ในดินแล้วก็จะเอาธูปกับเทียนเนี่ยมาปักไว้เพื่อที่จะให้วิญญาณเนี่ยไปผุดไปเกิดนะครับตามความเชื่อนะฮะ อันนี้เขาสมจริงด้วยการเอาพานกับเทียนเนี่ยมาปักตรงดินเลย น่าทำสมจริงมากเลยอ่ะ หน้ากากเอ็นกีตาร์แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเป็น ผี น่าจะ ต่างชาติแต่ไม่รู้สัญชาติ ต้นจิก ตามสิ่งถ้าปักให้ติดลิขสิทธิ์ครับ <laughs> ช่วงนี้ลิขสิทธิ์มันค่อนข้างที่จะแรงนะบางตัว เขาไม่ได้จ่ายกัน โอ้เยอะนะ ผมอยากให้ถอดพร้อมกันนะน่าจะเท่กว่า ถ้าถอดทีละคนผมรู้สึกว่ามันดูเฉยๆอะครับความคิดส่วนตัวนะ แต่ถ้าถอดพร้อมกันเนี่ยก็ว้าวเลย ห้อยอยู่ รู้สึกว่าน่าจะเป็น ต้นตะเคียน แล้วก็เต่าตกน้ำมัน ใช่ คนบูชาก็ถื ว่าเป็น ประวัติเก่าแก่เลยนะ เอาละครับ
แหม ดูตั้งนานเพิ่งนึกออกอ๋อ คุณย่ามาเอง นะครับมาในทีมผีๆเนาะ